มึงแหกตาเบิงแน่คนเล่าเขาบบมากดอกคนไทยหรือว่านมไทยนั่นนมไทยหันจนเข้ามักแต่เท่าแกจีนเพราะว่าเท่าแกจีนนั้นรวยยังต่างๆนาๆนาเนาะ,ะทุกคนคือแพรว่าจะมาขอตอบคอมเมนต์นี้นะคะทุกคนว่าเขาคอมเมนต์แบบนี้มีเจตนาอะไรและแพรว่าจะพูดถึงว่าความแตกต่างระหว่างความรักมันไม่มีคําว่า สวัสดีค่ะสวัสดีสบายดี FC ทุกคนทุก่านเด้อจาบอจะเป็น FC ทังฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเดิอที่เขามาติดตามรับชมรับฟังอ่า่อง u t u b e แพ้่ว่าคนโกคนเก่าคนเดิมเนาะทุกคนอ่ะกอนที่จะไปฟังเหลืองที่แพ้่ว่าจะเว้าเนาะทุกคนแพ้่ว่าก็จะคอแบบว่ารวยว่ามานีท้า ปากโบแดงโบมีแรงอ่าโบมีแรงที่จะเหวาะแล้วน้องทุกคนและก็สิ่งสาคัญที่สุดคือได้ลิปสติกมาใหม่นั่นเองนะทุกคนคือเจ้านายของน้องรลัดเพิ่นเอาหายนะทุกคนแบบหือของดีมากๆทุกคนทาครั้งเดียวคืออยู่เนี้ยเลยเห็นแต่น้องหลัดเพิ่นบอกเนาะว,ว่าแพงเ้อเออยเพินนพ่น,นว่านอ่าเพิ่นก็เอามาหายเพว่วานะทุกคนก็เห็นเพว่วามักซี่แดงหรือเปล่ายังกับโบนะก็เลยทดลองไปท่าขันเดียวเองนะทุกคนละก แล้วก็ทําแบบนี้เลยเนี่ยคือแบบอยู่เนียบเลยอันนี้คือบริโภโฆษณาเนาะทุกคนเคเราให้ฟังซื้อๆนอวะอ่ากะขอขอบคุณอ่าลูกสาวของเจ้านายห้องนองรัดกันแล้วกันเนาะทุกคนทีเพนได้ไฮดิสติกมานะทุกคนโอ้ถึงใจขนาดเลยโอเคเนาะทุกคนยังทีประเด็นแพ่ว่าเดีวบาไปนอวะว่าขอเบื่องตนเนาะทีคำบาว่า แค่ว่าอยากจะบอกว่าอ่าคนลาวงงหรือเปล่าที่อยากจะแต่งงานกับคนไทยต่างๆนาๆนาเนาทุกคนแหละก็มีคนมาคอมเมนต์ไลคนมากๆนะๆนทุกคนคือแบบว่าคอมเมนต์ทังทีบ o ด y แล้วก็บวาอาให้อ่าต่างๆน,า,ๆนานาเนาทุกคนโดยเฉพาะแพ่ว่าใดเจอคอมเมนต์นี่ที่เป็นอ่าคอมเมนต์ภาษาลาวนะทุกคนกับหนุ่มไทยเพื่ออะไรทั้งที่จีนเวียดนามเต็มลาวไปหมดยังอยากจะแต่งงานกับหนุ่มไทยอยู่หรอ ในกรณีนี้เราทุกคนก็จะมีมาคนมาคอมเมนต์บอกว่าคนมาคอมเมนต์บอกว่านะว่าอ่ามึงแหกตาเบิงแน่เด้อเนาะทุกคนขันเขียนภาษาลาวว่าอ่าใส่คำภาบสุภาพเลยมึงแหกตาเบิงนน่เด้ออีฮาอีกาลีกากียังต่างๆเนาะทุกคนว่าคนเล่าอ่ะเขาบ่มาคนไทยดอกอยังประมาณนี้เขามาเทาแก่จีนคุณมึงเบิงในต่างๆนานานทุกคนก็คือแบบว่า เขาจะเอาแต่พวจีนพวเจกจพวแกวนั่นเองก็คือเพื่อว่าเห็นแหละในอ่านคอมเมนต์เนาะทุกคนในความเพื่อ,นนอว่าอยากจะบอกด้วยเนาะว่าเพื่อว่าจะคอเราเลื่องคนคนหนึ่งกันเรากันเนาะที่เป็นอะเป็นแบบว่าคนรูจักรหรือว่าเป็นหยาทางห้างเนาะทุกคนในอ่ะอยู่กับ อบอนเพ่ว่านอนทุกคนอยู่ในบ้านเพ่ว่าอันนี้คือทุกคนก็นอาจจะหูอยู่แล้วเนาะว่า f อซกับซีหูอยู่แล้วว่าบ้านเพ่ว่ามันเป็นบราน,นอกเนาะบราน,นอกขอคำนาทุกคนแล้วก็มันกาไกลจากในเมืองและมีอยู่คนหนึ่งที่เป็นแบบว่าอายาทางห้างแล้วก็คนในหมู่บ้านนอมอ่าอ่ามีลูกมียังนอกเพิ่นเราให้ฟังว่ากาบ้านนันเด้ไปเหตุงานอยู่ในเมืองในเมืองของเพ่ว่าก็คืออยู่แถวเนาะ เอ,เอาง่ายคือนะอยู่แทนนครหลวงกับเมืนอนจว่าต่างจจงะวัดเขามาทํางานในกรุงเทพเนาะอ่ะสรุปง่ายๆและที่นี่มันก็เลยบอกว่าบัางเอิญอ่ะไปมักกันกับผู้เบาจีนอ่ะไปมักคนเรามักอ่าเทาแกจีนเนาะแคว่าจะเลยนึกได้เหลืองนี้ มาเหตุธุรกิจในเล่าอย่างต่างๆ,ๆเลยทุกคนแล้วก็เลยพอไปมักกันแหละสิ่งสคัญสิ่งสําคัญที่สุดคือเม่นยิ่งคนนั้นเป็นคนงามทุกคนเนาะคนเล่าเนี่บอกเลยนะผู้คนผู้บางคนงามกันงามอันนี้ร้อนะทุกคนงามแถงงามวาเนาะอคนที่บอกงามกบขี้ไล่ขี้ไล่ก็คือแพี้ว่านั่นเองนะทุกคนเนาะ <c oughs> อะความขี้ไลยมาให้เพ้ว่านเพื่อนทุกคนความงามยกให้คนอื่นเนาะอ่าเราจะเขาไปเด็นตอนกันเลยก็คือผู้ยิ่งคนนั้นก็คือเป็นคนงามนะทุกคนคนงามแหละ นมจีนคนนั้นอะอันนี้คืออ่าเพื่อว่าจะเล่าก่อนเนาะแล้วค่อยมาสรุปตอนท้ายนะทุกคนคือนมจีนคนาน,านั้นหันเพื่อนกับมาคอมาคอแบบอ่า มาคอและที่สําคัญที่สุดตอนที่มาคอทุกคนอันนี้คือผู้เฒ่าในบ้านเพื่อนเราให้ฟังเนาะเพราะว่ามันบานจากมันบริมมันบานบริใกล้จากบานของแพืวานทุกคนแหลวก็เป็นแบบว่าอยาตทีพี่น้องป่าลุงเพื่อนก็ไรหัวงานอย่างประมาณน,นี้เนาะทางฝ่ายไม่ยิ่งแต่ที่สําคัญที่สุดคือเข้ามาคออยู่ทุกคนคาดองแพ้งอันนี้คือแพ้งกระจิงนะทุกคนแพงกระจิงคาดองแพ้งถ้าคิดเป็นเงินบาทอยู่กับประมัน คนบันนอกนอกทุกคนซีหาเมินบาทนี่อาหาเมินบาทอย่างนี้มันก็เศร้าหาหลาดแดดนทุกคนเศร้าหาลานเกีบยบนี่นอกกระทือว่าแพงมากๆแม่บอกอ่ะกระทือว่าแพงนะแดดาดองสมันและที่นี่หันเข้าก็เลยมาปงเบิดเทื่อเดียวทุกคนอ่ะมาปงเบิรปงคดองเบิดเตื่อเดียวก็คือเขามาภายไฟทรายก็คืออันอ่ะนุจีนนะมาแข่คนเดียวทุกคน มาแค,ค,าค่คนเดียวมาหันคุณคนเดียวแล้วก็บ,บ่มีพอ่อบ่มีแม่บ่มียาติผี่น่องมีแขมูสองคนเฉยๆใยแค่ว่ากันยังเงิดเลยว่าผู้ยิ่งคนนั้นได้ ตัดชินใจเอาไรในห่ไหรอ่าอาจจะเอาเพราะว่าตอนเข้ากับอาซีนาตาด,ดีหรือเปล่ายัางประมาณนี้เนาะเปล่านะทุกคนแต่เขาก็เป็นคนใหญ่ัลนแหละก็คือเป็นคนที่มี่อายุกับคนเด็กหน่อยมนันนี้พ่อแม่ก็เลยคิดว่าเออมึงไปเฮดเวียกอยู่ทังเมืองหลวงอ่าถ้าคิดว่ามักเขายัางอย่างเช่นไปทํางานหลานอาหารหรือว,ว่าไปทาไปาํางานแบบว่าอ่ายังต่างๆนะทุกคนพอหมกักแล้วก็สุดถ้ายมานะทุกคนผ่านไปเขาก็มาขอมาอย่างผ่านไปบ่พอสองสาเดือน ติดต่อโบไดอันนี้คือเรื่องจริงนะพว่ามีคอมเมนต์ที่เหตุให้แพ่ว่าอ่าหูซึกแบบนี้แพ่ว่าก็เลยอยากจะเตือนสติสําหรับคนเหล่าเนะบางคนเท่านั้นนะทุกคนที่อาจจะอ่าลงพิษหรือว่าบางทันเนาะคือแบบว่า อันนี้พ่ว่าบรด้เตือนเบอรทุกคนนะทุกคนแล้วแต่บุคคลใดบุคคลหนึ่งที่จะหับฟังแต่สิ่งที่พ่ว่าเราเนี่ยพ่ว่าบรดีจมตีว่าเอออาภูเบ้าจีนหรือว่าหนุ่มจีนที่มาคอมาแตงเป็นคนบ่ดีนะอันนี้คือพ่ว่าบอดี้มีเจตนาที่จะวอาแบบนั้นะทุกคนอันนี้คือมันเราในในสิ่งที่มันเกิดขึนที่พ่ว่ากลับไปแหละพ่ว่าได้เห็น ได้รับฟังคนที่เราอาให้พ่ว่าฟังนอกตอนที่พี่ว่ากะบ,บ้านโดยเฉพาะแบบว่าคนในบ้านของพ่งว่าเพ่ว่ากะเขารบเพื่อนนะทุกคนเพื่อนกันถือว่าเป็นลุงคนหนึ่งนอกของพ่งว่านนัทุกคนกะเขารบเพื่อน ผนก็เลยเล่าให้ฟังว่าระว่างในเดอร์น้างเลยไปมาหาสู่ทางใดก็ไดดไปพอผูบ้าผู้แพว้านอกมาคัดกันกับเบิงในเเดอร์ระหว่างนอกกับเดียวจะเป็นคืออันนี้ร้านของข่อยเพื่อนวานนี่นนนทุกคนร้านของเพื่อนก็นคือแบบว่าอไปเหตเวียงอยู่อ่าอยู่ในนครหลวงอยู่ทางฝั่งลาวนะทุกคน <S <S และที่นี่ก็จักว่าไปเฮเดเวียงจังได้ละกับบาน,นีผัดไปอพอกับนมจีนแล้วก็เด้อว่าอ่าเขากับว่าเข้ามักแล้วเขากับมัคออ่า พอเขามาคอเลยห่องคาดองตังหาหกเมินบาทเขาก็เอามาแตงแล้วพอแตงได้บ่วพ่อสองสามเดือนกขาดการติดต่อเลยหายไปเลยติดต่อเนี่ยได้กับบได้เงินค่ำกับบริดีทรงเงินพอเม่เลยก็คือหายไปเลยนะทุกคนหายไปกระถั่งณปัจจุบันนี้ยังติดต่อบ่ได้เลยคือหายไปหายไปเป็นปีละคือบัหูว่าไปจังไดแหละก็มันก็มีช่วงหนึ่งนอกที่แบบว่าคนเล่าอ่ะถือ หลอกไปขายยังต่างๆนะั่นนะ่ะนะทุกคนก็คือเพื่อว่าอยากจะเตือนแค่นั้นเองนะก็คือมันจะมีช่วงหนึ่งนอกช่วงนั้ววนก็คือแบบว่าไปเหตุวิ่งยังต่างๆนะั่นะนะ่ะอะไสุดถ้ายแบบว่าเออมาหักกันแต่เขาก็มาคอมายังแต่ว่าตอนที่เขามาคอมายังหรือว่าเอาเงินกระดองมาหายะ่ะ พอแมลุยอะทั้งเขากับโบมเมานทุกคนเพราะว่ามีแขกเขาแล้วก็มีมูมีมูมีมเผื่อนแข่ดำคนสองคนเองแล้วก็พ่อปองเงินกระดองยังเรียบร้อยกับเขากับคิดว่าเขาหักเขายังบัดเพื่อช่วยายเขากะว,ว่าเอาเมื่อใส่อาชีวิตหรือว่าจะไปอยู่บ้านเขาเขาบอกว่าน่าซิเอาไปอยู่บ้านเขาเดียวกับช่วงไปแหลกๆนี้เนาะอันนี้คือเพื่อว่าลืมเราจุดสําคัญช่วงไปแหลกๆนี้ที่ต่อไรอยู่ ประมาณอ่าสวงแหลกๆกนี่ประมาณติตดต่อได้ผ่านไปเดือนหนึ่งก็เริ่มแบบว่าเริ่มติดต่อบได้เลยทุกคนติดต่อบได้พพวพันอย่างบได้เลยน้องอันนี้ก็คือประเด็นที่บอกว่าคนเหานะทุกคนมันมีความเสี่ยงร้ายอย่มั่นใจในตัวเองเลยว่าตัวเองอ่ะดีอ่ะมีชีวิตที่จะพอเ่าแกร่รว่ยๆอ่หอยังต่างๆนั่นแหละเพรว่าบอกเลยนะทุกคนคนที่เขารวยอะ ถ้าเขาบวังผลประโยชน์จากเห่าอ่ะเป็นไปบ่ไรดอกเขาสิมาเอาคนจน,จนๆแบบเห่าเพราะว่าเป็นคนทีขีดแบบนี้นะอันนี้เหลืองเล่าที่เพื่ว่าเราอ่ะเพื่ว่ากับบริวาให้บุคคลใดคนหนึ่งเนาะแต่ทีเพื่อนมาคอมเมนต์บอกว่าอ่ะคนเ่าอ่ะทุกคนอ่ะอยากได้แต่พูว่าจีนอ่ะ ใหญ่ใหญ่เต่เทาแกจีน,เป,นเป็นเป็นสามีเป็นผัวอย่างต่างๆนั่นนะ่ะเข้าว่าเหาดอกคนไทยต่างๆนั่นนะ่ะคือแพว่ว่าอยากบอยากให้จะเมาด๋วงเผนใส่ข้าว่ลาผู้ยิ่งเล่าอ่ะน้องคนคือแบบเนี้ยแพ่ว่าอยากจะบอกเลยว่ทาทั้งที่เป็นคนเล่าคือกันแต่แท้แพ่ว่าอยากจะเตือนเตือนสติเนาะว่าให้เขาคิดไตตองดีๆโบเมนจากอา่าไปโฟกัสเบอทุกสิง่งทุกอย่างด้วยคนอ่าดด้วยว่าย่างกระโจมตีทั้งที่แพว่อว่าว่าเออการที่เข้าจะเลือกนมไทยอ่ะ ใหว่ากับริคิดว่าใพ่ว่าต้องเหลือกนมไทยหรือว่านมลาวหรือว่านมจีนหรือว่านมเวียดนามหรือว่าอ่านนมพม่าคามีนกัมพูชาแต่ในมุมมองของความรักเราทุกคนคือเข้าหักไพ่กระไดด้วยที่เฮาแบบว่าไต่ตองและคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีหรือว่าสิ่งที่ชั่วอย่างหน่อยเนาะทุกคนคนที่เฮ้าหักเขาอาคนที่เฮ้าหักเขาอาจจะบ่รวยอาจจะบ่มีฐานะแต่เขามีความมั่นคงมีความหมันคงเนาทุกคน ในความหักหรือว่าในอ่าอาเครื่องอาญาตีผี่น้องหรือว่าพ่อเม่ป่าลูกเพื่อนคือเฮาหูจักเพราะว่าเป็นคนหนึ่งนะทีแบบชี้ถีบมากก็คือเหลืองกันทีแบบว่าถ้าเพว่าจะหักไพสักคนหนึ่งอ่ะเพราะว่าตรงหูจักญาติผี่น้องและก็พ่อเม่เขาให้ดีที่สุดเพราะว่าอยยังเพราะว่าเพื่อว่าบริวติคําว่าเขารวยหรือเขาจนแต่เพื่อว่าจะวัดคําที่บอกว่าเออ ถ้าสุมโหมดว่าเกิดอยังน้ขืนกับโตเฮ้าอ่ะพ่อเมย์ยังจะสามาถไปว่าหาเฮ้าพอจริงๆอันนี้คือเหลืองจริงนะสําหรับเพ้ว่าแพ่ว่าจะสี่เหลี่ยมเหลืองนีมากกว่ากับสี่เหลี่ยมเหลืองการว่าเขารวยหรือเขารออย่างต่างๆนานานะทุกคนเพราะว่าเหลืองความหัก่ะมันเกิดจากเฮาสองคนแหละอ่าความหักของเฮ้าจะอ่าเมื่อกว่าเขาเอื่นว่าในไรนะทุกคนปลอดไพ่วอง่ายซะ นคือการที่ห้าหูจักพ่อเม่พี่น้องเขาหูจักป่าลุงหูจักแปลว่าเออไอน้องของเขานัแน่น,นทุกคนว่าจะเป็นอานุ่มไทยหรือว่านุ่มยังกะเหล่าแต่ทุกคนนุ่มเล่ายังกะเหล่าแต่เพร่ว่ากระตองหูจักผืนทานในชีวิตครอบครัวของเขาถึงจะสามารถไปอยู่กับเขาได้นอกทุกคนเพราะว่าจะเป็นคนตัดสินใจอยากแน่เรื่องความหักแต่ทาด้ตัดสินใจแล้วก็คือจะคิดว่าโอเคคือคนนี้แหละแมนสำหรับพว่าเนอกกาเพว่าก็อยากจะเตือนฝากบอก คนที่มาคอมเมนต์เนาะว่าคนเหล่าหมักแต่แถาแกจีนยังต่างๆนันะน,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 ะนะทุกคนมันบริเรเมนเบอร์ทุกคนเนาะทุกคนแลกกระถาว่าเจ้าคิดเนี่ยนักนกะคอยอยากจะเตือนสติเจ้าอย่างหนึ่งว่าให้เจ้าคิดดีๆเด้อว,ว่าเพราะว่าการทีอาสาวเหล่าถือนุมจีนหลอกมากะหลายคนนั่นเองเนาะทุกคนโอเคเด้อจ้าเนาะอีพีนี้ให้ว่าก็ต้องขอโทษขอภัยเด้อจ้าหากว่า อาเบาพี่ผ่าระการใดเนาะทุกคนหรือว่าเหตุหายบุคคลท่านใดท่านหนึ่งบบกพอใจเนาะทุกคนอันนี้ก็คือเพื่อว่ากับบัลมีเจต,ตนาแขม,มาเล่าให้ฟังจริงๆในฐานะที่เพื่อว่าได้อ่านคอมเมนต์เนาะทุกคนก็อยากจะมาบอกมาเบาแค่นั้นเองเอฟซี FC ทุกคนทุกท่านเนาะได้ฟังคับชมคลิปมีคว,มค,ญญความคิดเห็นใดกับสมารถคอมเมนต์พูดคุยเนาะทุกคนการแสดงความคิดเห็นใดเด้อเนาะเพื่อว่าจะได้เอาไปน้ำใสหรือว่าปรับปรุงแก้ไขนั่นเองนะจ๊ะไปแล้วสบายดีสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ